ก็สวัสดีครับแม่ซีครับมาถึงนะครับ นี่ก็ ประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนะครับ ผมประมาณสักทุ่มหนึ่งเพิ่งมาถึงนะครับ ผม ก็เดี๋ยวจะหาดูกล้วย ตัวไหนที่มันสุกนะครับก็เอาไปให้น้องถุงทองก่อนนะอู้ร้องแล้วนะครับ ผมเสียงมีเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่มัน ก็จะดูกล้วยตัวไหนหวีไหนสุกๆนะครับ เราก็ต้อง ให้น้องทานเลยนะครับ คิดถึงมากกันเลย คิดถึงกันมากเลย เดี๋ยวคุณตาดูกล้วยตัวไหนมันสุกๆเดี๋ยวจะเอาไปให้น้องก่อนนะครับ กล้วยตัวสุกๆเลือกออกก่อน เละหมดแล้ว โอ้สุกสวยมากเลยเนี่ย สุกกำลังสวยเลย กำลังสวยพอดีเลยโอ้นู่นได้ยินเสียงคุณตาร้องใหญ่เลย สุกเลย สุกเลยลูก เลือกตัวไหนงอมๆเลือกตัวที่งอมๆออกก่อน นู่นดูได้ยินเสียงคุณตาสิ สงสัยหูใหญ่แล้ว อ่ะได้แล้ว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเลือกตัวสุกๆไปก่อน เดี๋ยวดูก่อนตัวไหนมันสุกๆเราก็ต้องให้ก่อน เพิ่งมาถึงนะครับ ผมเพิ่งมา จากกรุงเทพถึงเมื่อกี้นะครับ มาตั้งแต่ ตอนเที่ยงนะครับ พอดีน้องสอบเสร็จนะครับ ผมสอบเสร็จก็มาเลยเนาะ เอานี้ไปให้ก่อน เนี่ยเอานี้ไปให้ก่อน เดี๋ยวต้องให้น้องก่อน ดู โอ้ ลองรอคุณตาใหญ่เลย เอานี้ไปให้ก่อน มาถึงเพิ่งมาถึงนะ โอ้ตัวนี้ยังไม่สุกมาก ยังใช้ได้อยู่ มันงอมไหม ตัวนี้ยังไม่สุกมากมา ตามมาเลย มืดๆหน่อย ไป เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ลูก เดี๋ยวคุณตาต้องล้างก่อนเนาะเห็นไหมลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวคุณตาล้างก่อนนะครับ ต้องล้างกล้วยก่อน เดี๋ยวหามีดก่อนรออยู่เนี่ย นี่มีด นี่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อย่างน้อยแช่น้ำยาแช่น้ำออกก่อนเนาะให้ ถ้ามีแก๊สเกิดอะไรก็ถามเขาดูแล้วนะครับ ผมว่า เพราะว่าไม่มีแก๊สเนาะเห็นไหมลูก
เห็น
เขาบอกว่าไม่ได้ส่งแก๊สเนาะเพราะว่าคุณตาเอาแบบ เขียวๆเลย <laughs> คุณตาไม่เอาแบบสุกมานะครับ อยู่ที่ตลาดไทยเนาะได้มาเยอะแยะเลยนี่ ต้องให้น้องทานเลยนะครับผม โอ้คิดถึงกันมากเลย โอ้เสียง ปานยิดอยู่ฝึกได้เสียงเลย เสียงออกเลยลูก อิ่มเลยอิ่มเลยเนี่ยชุดใหญ่เลยลูก ชุดใหญ่เลยเอา เดี๋ยวเทน้ำทิ้งก่อนเอากระมังใหญ่เลย เอาเทน้ำทิ้ง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้เสียงดังลั่นเลย ดีใจไหม มาลูกมา เอาสวัสดีครับก่อน ครับก่อนแล้วเสียงก่อนลูก เสียงหวานๆก่อนลูก สวัสดีครับ ครับมา ครับสวยๆลูกสวยๆสวยๆก่อนเนี่ย โอ้เสียงหล่อมากเลยเอา เดี๋ยวคุณตาจัดกล้วยให้เลย ผมจะหิวมากเลย ยินก่อน โอ้ คุณตามาถึงก็จัดกล้วยให้เลย จัดกล้วยให้เลยนะครับโอ้โหถุงทองครับผม ขอเสียงหน่อยเร็ว มากลางคืนเลยนะครับผมถึงทุ่มหนึ่ง <laughs> ก็ คิดถึงมากเลย คิดถึง ลูกชายเล็กมากเลยเนี่ยลูกชายคนเล็ก ดูกินกล้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินใหม่นะลูก วันนี้ให้กินก่อนคิดถึงคุณตา เสียงหน่อยแล้วเสียงหน่อยลูกสวัสดีครับก่อนลูก ไม่ยอมเลยเสียงครับเร็วครับไม่ยอมเลย ไม่ยอมเลยครับโอ้โห ถุงทองไม่ยอมเลย เอากินให้อิ่มเลยลูก กินกล้วยกล้วยอยู่นี่เอาให้อิ่มเลย ซื้อมาจากตลาดไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวให้กินใหม่ วันนี้เพิ่งมาถึงเนาะคุณตาเพิ่งมาถึง ก็จัดให้เลย <laughs> เปิดไฟให้ทานเลยดีกว่า ถูกใจนะนี่หูวีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย อย่าไปพิงบ่อยเด้ออย่าไปจับ เชื่ออยู่ มาถึงก็ ร้องหาคุณตาเลยได้ยินเสียงคุณตามานะครับผม ร้องแอ๊กแอ๊กขอทานได้เลยขอกินเนาะน้องขอกิน อยากกินก็ร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กหาคุณตา เดี๋ยวนี้ก็ออกเสียงได้แล้วนะครับออกเสียงเกือบจะได้ เท่ากับพี่ถุงเงินแล้วนะครับ เสียงเริ่มก็มีแล้วนะครับก็มีเสียงแล้วฟานบีทฝึกเสียงออกได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณตาจะหัดให้มันให้น้องถุงทองหอมแก้มนะครับ พรุ่งนี้จะให้หอมแก้มเนาะจะฝึกให้หอมแก้ม เราไม่ได้ฝึกเยอะเนาะเราเอานิดหน่อยๆแค่ขั้นพื้นแค่ พื้นฐานนะครับนวดได้แล้วอะไรได้แล้วเนาะ ให้กินให้หายอยากก่อนลูก คุณตามาแล้วลูก ดูทานอย่างอร่อยเลย คุณตาได้กล้วยมาจากตลาดไทย ใบหูเขาวีบ่อยๆอย่างนี้ดีนะครับช้างไหนที่ ใบหูเขาวีบ่อยๆอย่างนี้เขาใจดีนะครับ ใจเขาดีนะครับ อิ่มไหมฟานวิทย์เลี้ยงดีไหมนี่ดูก่อน อิ่มไหม โอ้ท้องกลมเลย ท้องกลมเลยโอ้ฟานวิทย์ก็เลี้ยงดีเหมือนกันนะนี่ ขนาดฟานวิทย์ติดโควิดนะนี่ ยังดูแลถุงทองอย่างดีเลย นี่มาถึงคุณตาก็ให้กล้วยอีกชุดใหญ่ทานหมดไหมนี่ กะละมังใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ จะหมดไหมเนาะ หมดไหมเนาะหมดอยู่แล้วเนาะ โอ้ถูกใจไหม ท้องกลมเลยอูดลูดเลย เปิดไฟให้ทานกันเลย <laughs> ถุงทองของเรา เริ่มจะเสียงจะออกได้เหมือนพี่ถุงทองถึงเงินแล้วนะครับผมเสียง เริ่มจะโอเคแล้วนะเสียงเนี่ย กินให้อร่อยเลยครับถุงทอง คุณตากลับมาแล้วลูก กลับมาถึงทุ่มหนึ่ง ก็ยังทุ่มไม่ดีนะครับก็ประมาณสัก อีก10 นาทีน่าจะถึงทุ่มเนาะ อีกสัก10 นาทีนี่แหละครับผมที่จะถึงทุ่ม เลยมาเลยคิดถึงมากเลย เลยของฝากมาให้ก่อนให้ทานกล้วยไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเอานมมาให้ลองทานดูเนาะตอนเช้าเดี๋ยวจะให้ลองทานนมดูก่อนดูว่าถ่ายจะเหลวไหม ถ้าถ่ายไม่เหลวก็น่าจะให้ทานนมได้นะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ทานนมด้วยนะครับผม ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยจะทานหมดไหม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวคุณตาให้ดูก่อนว่าจะทานหมดไหม มาถึงคุณตาก็ โอ้ย เอาขอเสียงเลยขอเสียงหน่อยเร็วเสียงมาเลยครับ ดึงออกมาสิดึงออกมาก่อน <laughs> แกล้งก่อน สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ เสียงก่อนลูกเสียงก่อน เสียงดัง ได้แล้วได้แล้ว ถ้าไม่เอากล้วยออกก็ไม่ออกเสียงให้คุณตาฟังเลย ถ้าไม่เอากล้วยออกก็ไม่ออกเสียงให้คุณตาฟังเลยเนาะ น้องเนี่ย โอ้ น่าจะหมดนะนี่ น่าจะหมดนะนี่ กล้วยประมาณ 6-7 หวีนะครับ ประมาณ 6-7 หวีนะ ตาให้กินก่อนเนาะ ว่ายังเล็กอยู่ไม่ให้กินเยอะ แต่ว่าจะกินหมดไหม ถ้ากินหมดพรุ่งนี้เช้าจะให้เยอะกว่านี้อีก ตอนเช้าเดี๋ยวจะให้เยอะๆเลยลูก โอ้ย ได้ของฝากจากกรุงเทพฯ ได้ของฝากมาจากกรุงเทพฯ คุณตามาถึงก็รีบเอามาให้เลยนี่ อ่ะ สวัสดีครับก่อนแล้ว เสียงหวานแล้ว เสียงหวานก่อนลูก สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ก่อนลูก เสย บ่สนใจ กินอย่างเดียวเพิ่นว่า ติดกินอย่างเดียวเลย ก็สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงิน โอ้ย พลายถุงทองของเราครับ